สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวสันต์พาเพลินนะครับ วันนี้ก็มีเกมเด็ดๆของท่านอาจารย์จอมโจรมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ฝีมือไม่ต้องพูดถึงครับคนนี้เรามาให้ชมบ่อยละ เกมแรกเจอกับเซียนเหาะนะครับ เซียนเหาะหมากหงาย ส่วนท่านอาจารย์จอมโจร หมากง่วมสีส้มนะครับ อ้าว แลกกันไปครับคนละตัว บุกต่อหรือว่าไง อ่า นึกว่าเธอจะลอยเดี่ยว แลกไปแลกไปเรื่อยครับแก ขึ้นมายี่สิบสองไม่ได้ครับ โดนสองสอง ต่อทิ้งเลยครับ เซียนเหาะ เดี๋ยวจุดนั้นจะเป็นปัญหาว่างั้น เขาคิดในใจแต่ผมได้ยินนะครับ ก็มัวไปเรื่อย ดูเหมือนเซียนเหาะจะเป็นฝ่ายได้เปรียบยังไงก็ไม่รู้นะครับเกมนี้ โอ้ ปล่อยให้กินแล้วก็ต่อสองแน่นอน นี่ครับ อ๋อ ไม่หลบมุมด้วย ขอกินไหมคนละตัว อ่า น่าจะเสมอครับเกมนี้ น่าจะตามทันนะครับ ช้าไปหนึ่งจังหวะ จบเกมนะครับ เกมแรกไม่มีผู้ชนะนะครับ ก็เสมอกันไปนะครับ เรามาชมเกมที่สองเขากันต่อนะครับ เกมนี้เซียนเหาะหมากม่วงสีส้มนะครับ ส่วน ท่านจอมโจรยี่สิบสองล้าน หมากหงายนะครับ แต่จะเอาทีเด็ดอะไรมาสู้ครับ เกมนี้เพื่อที่จะกุมชัยชนะให้ได้ เข้ากินสิบห้าเลยไหม ใจเย็นว่างั้น ยังไม่รีบ ขอตั้งฐานให้จบก่อนว่างั้น เซียนเหาะคิดนานครับเกมนี้เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ โอกาสที่เวลาจะหมดมีสูงมาก แบบนี้ เข้ากินสิบสี่หรือเปล่าไม่เข้าครับ นี่ครับเดินไปเดินมาทางเดินใกล้จะหมดแล้วสำหรับเซียนเหาะ หมดเวลานะครับเป็นท่านจอมโจรนะครับสามารถเอาชัยชนะไปได้นะครับกำชัยชนะในเกมที่สองไปได้ ก็ถือว่าสุดยอดด้วยกันนะ อันนี้เจอกับเซียนศูนย์นะครับเซียนศูนย์ หรือว่าอสูรนั่นเอง เป็นรูปธงชาติอุรุกวัยนะครับนี่เมื่อก่อนผมก็นึกว่าแต่อาร์เจนตินาต้องขออภัยด้วยนะครับที่เป็นก่อน ท่านจอมโจรมาในรูปของหมากหงายนะครับ นี่ครับต่อทิ้งไป อืมต่อทิ้งเหมือนกันว่างั้น ขึ้นสิบห้าอ้าวเตรียมต่อสองแล้ว นี่ครับต่อสอง จะโดนสองคืนไหมอ้อไม่โดนครับ ดูเหมือนง่ายๆครับเกมนี้ เข้ากินหรือเปล่าจังหวะนี้เอ้าทำไมไม่เข้ากินครับ เกิดอะไรขึ้น นี่ครับ อย่ารอเวลามีโอกาสหลบหลบครับไม่งั้นจะโดนสามแบบนี้นะครับไม่เดินแล้ว ขอยอมแล้วกันว่างั้น เดี๋ยวเรามาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อนะครับ เกมนี้เซียนศูนย์หมากหงายนะครับส่วนท่านจอมโจรยี่สิบสองล้านหมากง่วมสีส้มนะครับ ขึ้นมาหมายเลขหกโดนสามนะครับ อ้าว รู้ทัน มาหมายเลขสิบหกไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ รู้ทันหมดครับ โอ้โห ทำไมปล่อยให้กินครับ โอ้ เด็ดจริงครับ หมากนี้ แล้วตัวเองกินสองเข้าฮอต แล้วมีแถมอีกหนึ่งตัวครับ ทำไม โอ้โห ต้องเอาไปใช้บ้างแล้วครับ สูตรนี้ผมเพิ่งรู้นี่เอง เดินให้กินเฉยครับ ยอมไปแล้วนะครับ เป็นท่านจารย์จอมโจรชนะไปสองเกมรวดนะครับ เกมแบบมองการไกลมากครับ แล้วก็สมาธิดีนิ่งมาก นี่เจอกับเซียนแก้วครับ เซียนแก้ว ชื่อของเขาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แหม บางคนคิดว่าเป็นภาษาไทยคนละคนกันนะครับ แลกคนละตัวไป กินฝั่งไหน อ้าว จังหวะนี้น่าจะขึ้นมาหมายเลขหก เตรียมที่จะเข้ากินอีกรอบ รอบนี้ได้ผลแน่นอนว่างั้น เขาขึ้นมาแล้วไม่เข้ากินดีกว่า โอ้โหให้กินฟรีไปหนึ่งตัวครับ เพื่อที่จะหาหนทางที่จะเข้าฮอต เข้ากินสองหรือเปล่า นี่ เกมนี้เข้ากินสองไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น คิดแล้วปวดหัวครับ ใครคิดได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมแล้วกันนะครับ บางทีสมองก็ตันๆเหมือนกันนะครับ คิดอะไรไม่ค่อยออก จังหวะนี้น่าจะเอาฮอตกินครับ นั่นไง ฟรีไปหนึ่ง เอาฮอตกินอีกรอบไหม โอ้ ยอมให้ค่าฮอตครับ ผิดคาดจริงๆครับ แต่หมากเหลือห้าต่อสามน่าจะเข้าฮอตได้อยู่นะครับ ส่วนเซียนแก้วตอนนี้เวลาจะหมดแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเกมนี้นั่นไงครับหมดเวลาซะก่อนนะครับ เกมแรกเป็นท่านจางจอมโจรชนะไป เรามาชมเกมที่สองกันต่อนะครับโอ้มีผู้เข้าชมด้วยนะครับ ผู้เข้าชมออนไลน์พร้อมกันกับผมนะครับสามคนนะครับตอนนี้ เกมนี้แลกมากันไวเหลือเกินนะครับ ขึ้นยี่สิบเจ็ดไหมอ้าวขึ้นมาฝั่งนั้นเตรียมต่อสอง น่าจะหลบหรือเปล่า ขึ้นไปสิบห้าก็ไม่ได้นะครับอาจจะโดนสามได้เมื่อกี้ แลกคนละตัวไหมซบไปที่สิบห้าอ้าวตามสูตรเลย ขึ้นสิบเจ็ดไม่ได้ ตอนนี้รูปเกมเหมือน ใครจะได้เปรียบที่แรกผมคิดว่าเป็นเซียนแก้วจะได้เปรียบแน่เนี่ย โอ้โดนต่อหมากทิ้งไปเรื่อยๆครับ อ่าครับตอนนี้เหมือนท่านจอมโจรจะเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วนะครับ นั่นไงครับมีโอกาสที่จะเข้าฮอตสองตัวพร้อมกันก็ได้นะครับ โอ้เดินหลบไม่ทันครับสำหรับเซียนแก้วโดนไปหนึ่งตัวแน่นอนครับ ปล่อยทิ้งไหม อืมเอาไงดีครับหลบโอ้โห หลบไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ แลกทิ้งหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเอาไว้กินสองกินสาม ยังไม่รีบครับ นานไงครับ กินสองจนได้ กะจะเอาต่อรวมต่อเยอะๆนะครับ ก็เป็นท่านจารย์จอมโจรนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปสองเกมรวดนะครับ เรามาชมอีกคู่กันเป็นคู่สุดท้ายนะครับ เจอกับเซียนยอง เซียนยองหมากง่วมสีส้มนะครับ ส่วนท่านจอมโจร หมากหงาย เกมนี้ดูเหมือนตึงเครียดเหลือเกินนะครับ ดูแต่ละคนแบบรัดกุมครับ ไม่ให้มีช่องโหว่เลย เกียร์สองไม้ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่คมว่างานเซียนยองบอก บอกตอนไหนไม่รู้นะ ผมคิดเอาเองนี่แหละครับ อ้าว ฟรีครับ ท่านจอมโจรพลาดแล้วครับ นี่ครับ เก่งแค่ไหนก็มีพลาดเหมือนกันนะครับ เอาให้เรียกกินเลย น่าจะกินฝั่งมาตกสิบสามนะครับ แบบนี้ได้เปรียบแล้วครับ คนละตัวไหม โอ้โห เซียนยองไม่ธรรมดาครับ ไม่ครับ ต่อเก็บหมดกระดานแล้วครับ ต่อจนสองฮอตด้วย มีทีเด็ดเหมือนกันครับ ไม่รอดครับ ท่านจอมโจรเดินให้กินเลย แบบนี้เป็นการกระตุกหนวดเสือหรือเปล่าครับ เกมที่สอง อาจจะ ไม่ออมมือแล้วว่างั้น ต้องมีทีเด็ดแน่นอนครับ เกมที่สองคู่นี้ หลังจากที่พ่ายแพ้ในเกมแรกไปสำหรับท่านจอมโจร ต้องรีบขึ้นมาหมายเลขแปดแล้วครับอ้าวเข้ากิน ต่อสองจังหวะนี้สองสองครับ เทคไฟได้เข้าฮอต เอาไหนต่อครับ โอ้ขยับไม่ได้ครับไม่มีทางเดินครับเซียนยอง นี่ครับไปกระตุกหนวดเสียก่อนนะครับ จบเกมนะครับเป็นท่านจอมโจรเป็นฝ่ายชนะไปเซียนยองกดยอมไปนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดด้วยกันทุกคนนะครับที่เล่นกันวันนี้ ฝีมือ นับถือจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมกันด้วยนะครับ